มาคือเก่าแล้ว
ถือว่ามากอยู่ว่าถือว่ามากก็อยู่มาก
แม่
ว่าจะออกก็มาจ้ะ
โอ้ยมาโลด
จ้า จ้า
พอหลังหวยออกมาปุ๊บเลย
จ้า
ปิดค่อยเลยบัดนี้
จ้า
ปิดถนนเลี่ยงเลย
แม่
จัด
เลี้ยงเลยเฮา ใจมาบุญอยู่วัดเด้
เฮ้ยคือฟ้อนงามฟ้อนอ่อนแต่ว่า
เออเอาคือเฮ็ดดีแท้ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
แม่ครูพาเฮ็ดนี่ล่ะลูกบ่ได้เรียนนี่ล่ะ เขาเป็นหมอลำนี่ล่ะ
ปูพาเฮ็ด
แต่ว่าเขาเป็นหมอลำอยู่ติ เขาไม่ได้เป็นหมอลำในเทีย เสียงแค่มาเฮ็ดเป็นเบิด
อ๋อ
ย่ำออกมาให้เฮาสิว่าโอ้ยอยากได้แล้วเสียใจดิเทแล้วพอซื้อ
แม่น
หัวดิเขาสิซื้อมาให้เจ
ซื้อดอก FC เพิ่นสิซื้อมาให้
จ้าเขาบอกเจแล้ว
จ้ะ
เขาบอกหลายหลายคน
นั่นฟ้อนแล้วเจ้
มีแต่คนรวยๆเอา
เจ้ใหญ่ใจดีฟ้อนแล้วสัตว์
หมื่นคูณหมื่นถูกไหม
โอ
หมื่นคูณหมื่นเลยติ
เขาสปอร์ต
้
หื
เขาสปอร์ตเอาหมื่นคูณหมื่นไม่รู้
เอาปูมาบ่ปูบอกเอาหมื่นคูณหมื่นบ่
จ้า จ้าเรียกตัวเดียวคือกาสลูกเอ้ยหมื่นคูณหมื่น
โอ้ยสาธุสาธุ
อื
มื้อนั้นเขามาบินมาหาเจอยู่นี่ล่ะ
ม
จ้า
นั่น
เขามาซื้อบักโม่เจหน่วยละร้อย
แม่นจ้าล่างเม็ดเดียว
อืม
หน่วยละร้อยก็ซื้อน้ำไม่หลายก็ซื้อให้กิน
อืม โอ
แก้ว้ ถ้ามีตังค์บีซื้อมาบ่เอาเงินนำเด้บักโม่ซื้อน้ำปูลอยนึงหน่วยให้ลอยนึงบ่เอาเงินคืน
อืม
ขันโลกถือคนนี้โลกสิซื้อสร้างเฮียนให้พร้อมจะได้ยังเอาเบอร์ให้เบิดไปเด้
อืม
อืม
เขาไปซื้อรถบิโก้ใหม่ๆสดๆใหม่ๆว่าน
ค่ะ
อืม
ก่อน
แม่นปูบ่นี่โอ้แม่น
แม่น
ปูดิ
แม่น
ปูที่นี่
ปูปู
แม่ปูมา
แม่นเจ้ว่าบ่นี่
บ่ครับบ่แม่น
ปาปูตัวนี่
ปูมาปูมาแล้วบอกปู
ปูเขามาปูเขามา
เพราะว่าเราเว้าแบบลำพึงลำพันเว้าแบบ
ปูเขามา <coughs> ปูละ
อืมอืม
อันนั้นเนี่ย
พัน
ปูมาจ้าบ่แม่นเจ้ว่า
เขาสิมาปูสิมา ปูจะให้ลูกเก่งๆ
ปูเขามาแล้วบัด
อืม
ปูจะให้ลูกเก่งๆเรียกตัวลูก86แล้วล่ะเอ้ยอยากล่าง86มันอยากได้1กับ186ก็ได้ มันอยากได้หลายตัวบาทหลายบาทนะ
ค่ะ
ถ้า2ตัวมันได้หน่อยเอา3ตัวแทรกก็ได้ถ้ามันออก186คนเด็ก
อืม
เพิ่นมาเสียงเลขพอเสียงเลข080มาเสียงใส่คนนู้นโอ้ย ได้86แล้วลูกบอกผมไปเห็นวางสิ
อืม
เอาเลยตื่นขึ้นมาโอ้ลูกเขาดันมาได้บอกเลยเนาะนอกปะนะเขาจอกก็ได้มากันมา
ค่ะ
ได้บอก86คนไป ได้บอกแล้วก็สำบายใจคำว่าหัวได้สิถือว่า มั่นใจแล้ว ปู่คนบอก
อืม
อีหลี
มั่นใจคักคือตัวใดปู
904กระถือ
ครับ
86กระถือ
นี่
มั่นใจทุนนี้ละลูก
อืม
ปาดเขาทั้งบนทั้งล่างตัวนี้
จ้ะเขาทั้งหมดทั้งรางว่าจัก
โอ้สาธุ
สาธุ
สิไปอยู่ใส่จังหวัดหัวนี่เขาเก่งเก่ง
สาธุ
อ่ะตัวเลขบ่นี่
นอนอยู่กับฝันว่าแต่คนเอาให้มาให้
เอา จังไดเอาชุดเต็มบ่
เอาชุดนี่86นี่ก่อน
ไปสอบคู่กับติดมองกล่องลูกเอ้ย
ต่อไปก็ชุดเต็ม
อืม
มีซื้อเขาน้ำเขา
ฟังปูเอาก่อนพี่น้อง
ไปสอบคู่กะติดพี่น้อง
สอบคู่ไหนมูบ่ได้มูก็ได้
ติดแล้วเทิงบนเทิงล่างล่ะ
จ้า ทั้งบนทั้งล่างนี่ละลูกเอามาให้เพิ่น
จ้ะ
เอาบานนี้โชว์ตัวเลข
นั่นน่ะ
เดี๋ยวเด้อ
โซ่ตัวเลขนะ บอก FC มาเบิ่งเอาเด้อหลาย นี่ละ นี่ละเลข2ตัว 3ตัวกระโลด
ยังเฮียย่อยยัง
นั่นละ เดี๋ยวได้จอเด้อ เบิ่งบ่พอมันบอกเด้อ
ยังมีจังน้อยพอหมูสิพอเห็น
เอาทางไหนก่อน ให้หมู่เพิ่นเห็นเนี่ย
ครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอทันทีนะครับนี่คือเลขลุ่ม
เลขลุ่ม
เลขตะลุ่มเลขตะลุ่ม
เลขลุ่มเลขลุ่ม
แล้วไม่เลขล่างเลขทูบไหม
ครับ
ดูทูบได้กิน หัวหมูแล้วมาบอกเขาเป็นโตอีหล่า ได้กินแล้วเพิ่นมาสิงเขาบอกเป็นโตเลย
อืม
ค่ะ
หัวนี่เอาหัวหมูไปง่ายได้ล่ะบัดนี้ผ่านเก่าสั้นบ่ดิบัดหัววันที่
โอ้บานนี้
16 มีนาเนี่ย ลูก16มีนาก็ถืออีกเด้
จ้า
เข้าใจบ่อยู่ได้ยินบ่
ได้ยินได้ยิน
วันที่ 16มีนานี่
มาแล้ว
เอา
ก็สิถืออีก
พวกแย่งมาอีกเนี่ยผู้
สาธุสาธ
ก็เสี่ยวผ่านเก่าสั้นยังไงนี่อีนั่นอีนั่นมันน้อยปานบอลมาจ่องไว้แล้วมันมาซับเพชรไปแล้วเนี่ย
ุ
ผ้ายังไงเฮามาตั้งไม้เฮ็ดไม้ ใหญ่กว่าเก่าหัวดีดังกว่าเก่า
ครับ
หลายๆกว่าเก่านี่ล่ะ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุปูมาปูมา
สาธุเด้ อจ้ะ
ปูมาเด้อพี่น้อง
ปูมา
ปูมา
ปูมา ปูมากระสัน
อ้าว
ปูมาเข่าปูมาสิง ปูให้86ตัวเดียวไหม เสียง808ล่ะไปใส่ไหม ไปให้86ค่อยตัดออกคนละตัด86เลข8คือมันคือเลข6แท้พะนะ นั่นล่ะตัดออกเบิ่งมันก็เห็นคือกัน มาเบิ่งอยู่ก็เห็น มาขึ้นไปนอนอีกกับฝันอีก เพิ่นได้กินแล้ว ว่านปูให้ได้สูบยาครับเราโทษตัว ปูฉีดน้ำข้าวเจ้ามากเนี่ย
อืม
ว่า
เราโทษตัวมันจะหวานหวานลูก
โอ้
แซ่บบ่ปู
แซ่บแซ่บเป็นเราหน้าขาวๆไหมเขาเอามาปูให้กินน้อยๆดอก ปูไม่เคยกินเรา ครับสูบยาเบิดกอกนึง ไม่เคยสูบไปเทียแล้วสูบไปพระเจ้า มาให้ลูก3คนมาหา เขาเลยเมีย เขาเคยไปสั่ง วัดบานันบันนี้สองวัด เขาเป็นสายบุญเขานำมาหา เขาแห่งพันถือน้ำปูดอกเขาว่าท่านซื้อ
บอกแห้งเด้อปู
เขาว่าสิซื้อน้ำปูมันนั่นละ
โอ้สาธุบอกแห้งสิละปู
เขาว่าสิซื้อน้ำปูมันนั่นเขาเป็น
โอ้
นั่นแหละพันนอนรับบ่ฮูเมียหอด3 โมงคอยลุกโอ้ตาย
เออจังสี่ละปูเสียงดังฟังชัด
นั่นละ อันดังแห้งแล้วว่าเสียปูให้ลูกเนี่ย
<laughs>
ลูกแห่งญาติปู
ลูก ลูกบ่ว่าดอกปูเว้าโลดปู
จ้า แต่บอกอีกหน่อยมันก็มาซื้อให้ปู
โอ
นั่นละ
้
อันนี้คือสุดเลขล่างนะครับ
จ้าเรียกล่างนี่
คุณณัฐพงษ์ว่า คือเห็นช่วงแรกให้094 094เลขบนนะครับ
สามโตค่ะ
เรียกบนบอกเล่า
3 ตัวบนนะครับ
อันนี้ปู
อันนี้สิขึ้นบนก็ได้คือกัน
อันนี้เลขลุ่มนะครับสิขึ้นบนขึ้นล่างก็แล้วแต่นะครับผม
เรียกลุ่มเรียกลุ่มเรียกล่างเพิ่นบอกเรียกล่างมาบอกเล่า
ครับ
อันนั้นเรียกบนเรียกล่างเสียงอัน808เพิ่นมาบอก86นี่นั่ง
808บ่แม่นเด้อมันเป็น 68 เอ๊ะ
808 บ่แม่นเพิ่นมาให้ 86 ป่ะนี่
อืม
แล้ว 808ไปเสียงทูบไปเสียงเพิ่นเลยให้
ปูว่า
อืม
86บ่แม่น 808จ้าบอกเพิ่นเนี่ย
ค่ะ เข้าใจไป FC
เข้าใจแน่บอกเพิ่น
เราเอา808เลขธูปไปเสี่ยง ปูเลยมาหา ปูเลยว่า
86 เลขล่าง86เนี่ย
มันบ่แม่น808มันเป็น86
จ้า86มัน808เป็น86รางวัลที่หนึ่งเลขที่จะออก
ตัวไหนปู
085904
โอ้ย
085904
บู
08
6ตัวเลย
904
ฟังเอาเด้อพี่น้อง
085904โง่ไรยะเสือเอา บอกแล้วเขาว่าดันว่าเสีย
นั่น
ยาปู
จะพักกันโง่หลาย
นั่นอยากได้ก็เสือเอาแต่เบ
ปูให้บ่
พันคนพันอะไรรวยหันตัวสิไปนั่งงอมงอมงออย่างนี้หัน
085904
จ้า
เลข6ตัว
เขียนแหม่ห้าเขียนรางวัลที่หนึ่งแหม่
เขียนไปแค่ห้าอยากได้
ข่อยสิลืมดิ
เขียนไว้แล้ว
ที่ห้าเขาก็จำไม่ได้เลย
904
ย่ามปูมาเพิ่นก็มาเทละเบิดนึงดิ
จำได้บ่เนอกบานใจก้อนบาน
เขียนเขียนเขียนสิจำบ่ได้
เขียนใส่อันเล่มนี้รถ
085
เขียนใส่เขียนใส่
โอ้ให้ลูกหลานเขียนซะเขียน6ตัวให้
เขียนแล้วปูจำไม่ได้จับตัวใด
คันปูไปแล้วอันเจ๊เราก็จำบ่ได้ดิ เอาอยู่ๆบ่เคยเห็นระหว่างสิจัก
แม่ปูเคยบอก6ตัวเขียนนี่
มา
เขียน
0859
รางวัลที่หนึ่ง085904เขียนรางวัลที่หนึ่งเด้อ
085904
รางวัลที่หนึ่ง
โอ้ปูคือบอกคักบอก
บ่แต่
พิมพ์ FC พิมพ์
ปูอยากได้เนาะ
ครับพิมพ์
แต่เที่ยวตามเราอยู่นี่
ซื้อแสนปูได้
ออกไปไปหยิบ
คือบ่เคยบอก6ตัวจักเทีย
เนาะ
เอามาจังได๋หั่น
เพิ่นมาได้จังใดบ่
จากจังว่ามาปล่อยแบบนี้จังซี่กูเทียก็บ่เห็นปล่อยจังซี่เทียเริ่มกับบ่เริ่มเอา085904 085904
อันนี้คือรางวัลที่หนึ่ง
904อ๋อเขาเต็มกินให้นะ
ปาดเว้าไปได้จังไดล่ะ
จาก085ก็สวย
แต่บ่รู้ตัวเลยแมันบ่อันนี้เจ๊ปาดปูเพิ่นมาอีหลีล่ะพี่น้องแต่ต่างสังเกตอยู่นี่เพราะว่าตั้งแต่
แต่หนังบ่บอกเชียเนาะ
แม่นบ่เห็นเราเว้าจังซี่จักเที่ยดิ
เคยบอกจังเสียงว่า
บ่เคยเว้าจังซี่
รางวัลที่หนึ่งว่าซั่น
เลขที่ออก
เลขที่ออก085904โอ้ยพวกขากันรุ่นว่าซั่นว่ามันปูสิเว้าไปบ่รอด
ปาดข่อยบ่ได้กด
รอดอีหลี
ตัวใส่เฮาถือบอกแล้วมันที่หนึ่งเพิ่นถือเสือเพิ่นไปใส่เฮามัน
เบิดดอกแก้บางไว้
จ้า
ใส่หีบกำปั้นไว้
085904
ขันรางวัลที่หนึ่งคัน
6ตัวนะครับพี่น้อง
สิมาเอานี่ล่ะเจ๊
904
สิมาเอาทั้งบ้านหลังบ้านเจ๊นี่
จ้ามาโลดไม่ต้องกัน
เอาโซ่รางวัลที่หนึ่งครับโซ่รางวัลที่หนึ่งกับเลขลุงไปเลยนะครับเนี่ย
เอา
เด้อพี่น้อง
โซ่เท่านี้นะครับเพราะว่า
เดียวเท่านั้นพี่น้อง
กลับไป
085904เด้อไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
รางวัลที่หนึ่ง
แม่นบ่เจ๊
แม่นบ่เจ้
อ่านให้เที่ยวก่อน 904 หยังสั่นน่ะ กันนี่ล่ะรางวัลที่ 1 จ้า อัน
บักธิดาคือมาเบิ้ลเนาะ
เอาดิพี่น้องแคปหน้าจอทันทีนะครับ มีรางวัลที่ 1 ก็เลขกับเลขลุ่มน้ำนะครับ
เลขล่างแต่เลขลุ่ม
ครับ เลขเครื่องเลขลุ่มนะครับรางวัลที่ 1 พร้อมนี่ 085904 คือรางวัลที่ 1 นะครับ 6886 คือเลขท้าย 2 ตัวเด้อพี่น้องนะครับ